อรชร เธอเป็นอะไรตาบวมนะแป๊บเดียวลูก calm down calm down
Okay.
ยายลอล่าแจ็คสัน ยาย อัญชลี ยาย
Okay.
ยายลอล่า ผลไม้ลูกอะ ลองกองอะ ลองกอง เดี๋ยวนมให้
Okay.
เดี๋ยวนมให้ อ่ะ นินจา อยู่ calm down นินจา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Okay.
ได้ไหม เดี๋ยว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 แบ่งให้ เอาเอาไปไหนหมด แก๊งเธอ เดี๋ยวแก๊งไปไหนหมด no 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 อ่ะรีบกินรีบกินเดี๋ยวพี่จะเอารีบเอาอาหารให้ลิง no no อย่ากัดกัน อ้าวเกิดกัน <laughs> ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแจกให้เดี๋ยวแจกให้ เดี๋ยวเข้าไปในรถนะอ่ะ last one นินจาโอเคไปจูกไปหาน้ำกินนะเดี๋ยวพี่เอาอาหารให้ลิงก่อนนะ โอ้เวรกรรมลุงแดงมาแล้วลุงแดงกับไอ้ซัมซุงมาแล้ว calm down calm down แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Oppo
Okay.
เอาเอา Oppo อ่ะ ทองแดง อ่ะออปโป้นินจานินจาเธอกินแล้วนินจาแบ่งเพื่อนหน่อย
No.
อ่ะทองแดง